ขอต้อนรับเข้าสู่สาระลูกหนังกับโค้ชเชนนะครับครับสวัสดีครับพี่เชน
สวัสดีครับ สวัสดีครับเนครับ
เดี๋ยววันนี้เราไปดูว่า Big Six หรือว่า หก ทีมใหญ่ๆของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาเรียกเก็บตัวกัน หรือว่าเรียกฝึกซ้อมกันก่อนเปิดฤดูกาลก่อนเปิดฤดูกาลกี่สัปดาห์ครับพี่
ได้ครับ
อ่ะ อ่ะโอเค ผมขอเริ่มที่ทีมแชมป์เก่าอย่าง แม่แมนซิตี้ก่อนเลยพี่
เอ่อโดยที่แชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเขาไม่มีเท่าที่เช็คข้อมูลเนี่ยไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะว่าว่าเริ่มฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับเพราะว่า เนื่องจากทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยนะครับก็เป็นทีมที่มีผู้เล่นที่จะต้องไปรับใช้ทีมชาตินะครับรวมถึง ภารกิจอุ่นเครื่องอะไรต่างๆนะครับถึงสิบหกคนนะครับสิบสี่คนไปฟุตบอลยูโรนะครับแล้วก็สองคนไปฟุตบอลโคปาอเมริกานะครับทั้งเอเดอร์สันแล้วก็กาเบรียลเจซุสนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่ที่ทำได้ค่อนข้างยากคือในฐานะโค้ชก็คือเราไม่รู้ว่าผู้เล่นจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับ ก็เลยต้องต้องเอ่อ เรียกผู้เล่นที่เป็นทีมสำรองขึ้นมาแล้วก็รอดูกันเป็นระยะซึ่ง แต่ละทีมเนี่ยก็มี กฎอนุญาตไม่เหมือนกันนะครับอย่างบางทีมเนี่ยเขาก็จะให้ผู้เล่น พักหลังจากทีมชาติเนี่ย สองสัปดาห์เลยนะครับบางทีมก็ให้สามสัปดาห์แต่ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ให้ผู้เล่นพักสองสัปดาห์นะครับแล้วก็ค่อยกลับมารายงานตัวที่ทีมชาติครับในที่ซึ่งคิดว่ามีขุมกำลังเพียงพอที่จะ
ครับ
ใช้ได้จนจบฤดูกาล
ครับผมอ่ะผ่านแมนซิตี้ไปไปอยู่ไปดูกันที่ทีมรองแชมป์ดีกว่า ปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
วิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมานะว่าว่า
ครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพัฒนาทีมโอเลกุน่าโซชาพัฒนาทีมไปได้ดีเกินความคาดหมายเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
จบ ถึงตำแหน่งรองแชมป์นะครับก็เหมือนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับการเตรียมทีมของของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นเหมือนกับ หลายๆทีมในบิ๊กซิกทั่วไปก็คือทำการฝึกซ้อม pre-season ในประเทศทำให้โซชาเนี่ยนะครับ มีเวลาในการที่จะทำการบ้านนะครับซึ่งผลออกมาก็ดีจริงๆนะเพราะว่าเกมอุ่นเครื่องเนี่ย ชนะเกือบทั้งหมดนะครับชนะเกือบทั้งหมดทั้งชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ชนะควีนส์ปาร์คนะครับเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดนะรวมถึง
ครับ อืม
ทำได้ดีกับเอเวอร์ตันด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกปีที่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็น่าจะ มีโอกาสได้ลุ้นแชมป์อย่างอย่างเต็มตัวนะครับ
ครับ ซึ่งต่อกันที่แชมป์ยุโรปหกสมัยครับ
โอเค
ลิเวอร์พูลครับพี่
ก็ ผู้เล่นตัวหลักยังอยู่เกือบทั้งหมดนะครับผู้เล่นตัวหลักยังอยู่ทั้งหมดก็มีแต่ก็มีสิบคนนะครับไป ฟุตบอลยูโรกับฟุตบอลโคปา นะครับซึ่ง ลิเวอร์พูลก็ตัดสินใจปฏิเสธนะครับไม่ให้ โมซาลาห์ของเรานะครับ <laughs> ไปร่วมทีมโอลิมปิกกับอียิปต์นะครับคล็อปก็เอาลูกทีมนะไปเก็บตัวนะ ทำแคมป์กันที่ออสเตรียนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าทำผลงานได้ ผมว่าโดยส่วนตัวผมว่าน่าพอใจนะ
ครับ
น่าพอใจแล้วก็มีข่าวที่ผู้เล่นคนสำคัญ นะ อย่าง ฟันไดนะครับ อย่างโจโกเมสนะครับสามารถที่จะกลับมาเล่นได้แล้วนะ
อืม
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ที่น่า จับตามองนะครับว่าจะบริหารทีมไงโอเคแม้ว่าจะเสีย โรเบอร์สันไปนะครับ
ครับ
ก็ก็ต้องต้องดูแต่ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรน่าจะน่าจะทดแทนได้กับเสียจิจี้เวนาดุม
ครับ
นะฮะ นอกนั้นก็ยังยังสามารถที่จะเก็บผู้เล่นตัวหลักไว้ได้ทั้งหมด โดยโดยผลงานในช่วง
อืม
pre-season เนี่ยก็ชนะนะครับ ในเกมแรก กับไมล์นะครับแล้วก็ แม้ว่าจะแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ สี่สาม
อืม
แต่ก็ค่อยๆกลับมาเมื่อเร็วๆนี้ก็เสมอกับ แอตเลติกบิลเบานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะแต่ก็เป็นเกมที่เสียแอนดรูโรเบอร์สันไปด้วยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็แต่ว่านัดสุดท้ายก็ทำได้ดีนะครับมาชนะโอซาซูน่านะครับสามประตูต่อหนึ่งที่บ้าน
ต่อกันที่เชลซีครับพี่
เราจะไม่ใช่ทีมโทมัสทูเคิลนะครับก็ เรียกซ้อมนะครับช่วงประมาณสัปดาห์ที่สองของเดือนกรกฎาคมครับก็โดยเฉลี่ยก็เหมือนทุกๆทีมนะประมาณ
ครับ
ห้าถึงหก วีนะครับ โดยที่สองเกมแรกเนี่ยถ้าเราดูในรายละเอียดเนี่ย ทูเคิลไม่ยอมมีเกมกระชับมิตรเลยนะครับ
อืม
เกมกระชับมิตรเพราะว่าผมโดยโดยหลักการแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะทำให้แน่ใจว่า
ครับ
ไม่มีการ contact ปะทะนะครับโดยไม่จำเป็นโดยเกมแรกเนี่ยก็เลือกนะครับที่จะ
อืม
เล่นกับทีมระดับที่ต่ำกว่าอย่างบรอนมัธนะครับ ก็ชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เริ่มขยับ shift ความ เข้มข้นขึ้นมานะครับโดยการลงกับอาร์เซนอลแล้วก็สเปอร์ครับแต่ว่าก็สามารถทำผลงานได้ดีชนะอาร์เซนอลไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็เสมอกับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับสองประตูต่อสอง
ครับ
ซึ่งก็เดี๋ยวจะต้องแข่งกับ เรือดำน้ำนะครับ บี อาร์ เอล นะครับ ก็
อืม
ก็คงต้องดูผลแต่ว่าคงเป็นสองวันที่ฮาร์โหดพอสมควรนะครับ
ครับ
ก็ต้องไปเล่นที่สนามวินเซอร์พาร์คนะครับ วินเซอร์พาร์คที่ ไอร์แลนด์เหนือนะครับในวันที่สิบสองนะครับเสร็จแล้วก็ต้องกลับมาเล่นในบ้านนะครับเจอกับคริสตัลพาเลซต้องดูว่าต้องดูว่าทูเคิลจะมีมีการวางแผนในการหมุนเวียนผู้เล่น
อืมครับ มาต่อกับบิ๊กซิกอีกหนึ่งทีมพี่แต่ว่าฤดูกาลที่แล้วเขาหลุดไปอันดับเจ็ดสเปอร์ครับ
สเปอร์เนี่ยนะครับเนื่องจากเปลี่ยนโค้ชนะครับ เปลี่ยนโค้ชใหม่นะครับแต่ว่าถือว่าเข้ามารับงานได้เร็วนะครับ ก็รับงานวันที่ ช่วงต้นๆเดือนกรกฎาคมแล้วก็เรียกซ้อมเลยแต่การเตรียมทีม pre-season ก็เปลี่ยนไปจากเดิมเหมือนกันครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมาสิงคโปร์มาจีนนะครับไปเยอรมันนะครับ ก็ ปีนี้ ทำแคมป์อยู่ที่แต่ในอังกฤษนะครับก็คิดว่าน่าจะน่าจะเป็นปีเป็นปีที่ที่สเปอร์ถ้าเก็บแฮร์รี่เคนไม่ได้ก็น่าจะเป็นปีที่ ดีนะครับ
ทีมสุดท้ายของบิ๊กซิกครับอาร์เซนอลครับพี่
ก็เรียกซ้อมนะครับ เอ่อค่อนข้างเร็วทีเดียวนะประมาณวันที่เจ็ดกรกฎาคมหรือประมาณหกสัปดาห์ก่อนที่จะแข่งขันนัดแรกนะครับ เอ่อแต่เป็นเรื่องน่าสนใจว่าทำไมอาร์เตต้านะครับถึงได้เลือกนะลงทีมนะครับเล่น friendly match นัดแรกเลยวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่เจอกับฮิเบเนียนนะครับ
ครับ
ก็คือต้องบอกว่าที่เขาเอาทีมเนี่ยยกไปเก็บทำแคมป์กันที่สกอตแลนด์นะครับถือเป็นอีกทีมหนึ่งที่ได้โอกาสไปทำทีมเอาเอาทีมไปทำแคมป์นะครับทำ
อืม
pre-season ที่ที่ต่างประเทศเกมแรกนะครับที่จะเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดเล่นเร็วด้วยนะครับ เล่นกับเบรนท์ฟอร์ดไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะ ใช้ความ ได้เปรียบนะครับ เอาชนะได้แม้ว่าทุกทีที่จะเคยไปคือไป pre-season อเมริกาอเมริกาแต่ว่าปีนี้ลองเปลี่ยนมาสกอตแลนด์แต่ว่าผลงานยังไม่ค่อย ถูกใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไม่รู้จะเก็บทีเด็ดไว้
อืม
เปิดสนามเกมแรกเพื่อให้คู่ต่อสู้จับทางไม่ได้หรือเปล่า
เอาละครับและนี่ก็คือ หกทีม Big Six ถ้าจะให้พี่เชนฟันธง อันดับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ในหกทีมเนี่ยอยากให้เลือกอยากให้เลือกสักสามทีมแล้วกันที่มีโอกาสจะลุ้นแชมป์ไม่ต้องเป็นแชมป์นะเอาลุ้นแชมป์
อืม ลุ้นแชมป์เหรอครับ
ครับ
ด้วยคุณภาพเนี่ยผมคิดว่าคงคงปฏิเสธไม่ได้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ของเป๊ปเนี่ยก็ยังอยู่ที่ หนึ่งในนั้นนะครับหนึ่งในนั้น
ครับ
เพียงแต่ว่าปัญหาของการเสีย ศูนย์หน้า อย่างกุลไปเนี่ย ก็ต้องดูว่า ใครที่จะมาทดแทนตรงจุดนั้นนะครับ
ครับ
ซึ่ง ถ้าถ้ามาช้าผมคิดว่าความสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะต้องก็ต้อง จูนปรับจูนกับเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็ต้องแบกรับแรงกดดันที่ต้องบอกว่ามหาศาลเพราะว่า คุณเข้าไปแทนกับผู้เล่นระดับตำนานนะครับ ที่ยิงประตูสูงสุดตลอดกาลของสโมสรของคุณผมว่าใครเข้าไปเล่นแทนเนี่ยก็คือ ก็คือต้องต้องต้องถูกคาดหวังนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะทั้งเจซุสเองก็เขาก็มีภารกิจกับ ทีมชาติมาก็ต้องดูว่าการที่จะ โรเตทเขาเนี่ย เขาจะพร้อมใช้งานได้ได้เมื่อไหร่แต่ว่าก็ด้วยศักยภาพแล้วก็คงต้องยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
อืม
ทีมที่สองเนี่ยผมคิดว่า ยังจะเป็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม
ด้วยแนวทางแล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยผมคิดว่า โอเล่กุน่าโซชาเนี่ยน่าจะ ปรับจูนทีมนะครับได้ได้ ได้ดีนะแต่ก็ขึ้นอยู่ว่าเขาจะเสียเขามีข่าวจะเสียตัวผู้เล่นสำคัญไป สองสามตัวใช่ไหม ก็ต้องเขายังจะเก็บเอาไว้ได้หรือเปล่า
ครับผม
นะครับคิดว่าด้วยด้วยคุณภาพแล้วเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเป็นอยู่หนึ่งในนั้นนะครับ ทีมที่สามเนี่ยถ้าจะให้ผมเลือกเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
ความเขี้ยวของโทมัส ทูเคิลน่าจะ
ครับ
น่าจะเบียดนะครับแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลต้องเจอยากนะครับ
ครับ
ว่าว่าจะชิงที่สามกับเขาไหวหรือเปล่านะครับ
อืม
ที่ผมไม่ได้เลือกลิเวอร์พูลเพราะว่า เราไม่ได้มองเห็นเรื่องของการลงทุนที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ปัญหาคือเอ่อแนวรุกทั้งสามคนเนี่ยผมคิดว่า หลายทีมก็คงจะรู้วิธีการเล่นซึ่ง เอ่อมันก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะใช้รูปแบบเดิมๆแล้วก็ เล่นซ้ำๆสองสามฤดูกาลก็ก็ต้องดูว่า จะมีตัวสอดแทรกอื่นมาด้วยหรือเปล่าแต่ว่าด้วยขุมกำลังของ เชลซีที่สามารถที่จะพลิกเล่นแล้วก็ หมุนเวียนผู้เล่นในช่วงที่โปรแกรมที่มันฮฤโหดนะครับ
ครับ
ก็มันน่าจะน่าจะทำให้เชลซีน่าจะน่าจะเบียดไปได้ในช่วงปลายๆนะเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเลือก สองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและหนึ่งทีมจากลอนดอนนี่คือทีมเชลซีครับน่าจะเป็นสามทีมเต็งสำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ครับ
อืม อืมครับผมก็เป็นทัศนะจากโค้ชเชนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเราไม่สามารถการันตีได้สำหรับใครว่าจะคว้าแชมป์เลสเตอร์เคยทำให้เราเห็นแล้วในฤดูกาล
ถูกต้อง
สองพันสิบหก เนาะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือทัศนะแล้วก็ดูจากความพร้อมของแต่ละทีมณปัจจุบันนี้ทั้งหมดนี้ก็เป็น เรื่องราวสาระจากการวิเคราะห์จากข้อมูลที่เรามีนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคน มีวิจารณวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สาระลูกหนังจาก โค้ชเชนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ย